โอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่น้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกับมาพบมาพ้อกับช่องโพโคน่าอีก วันนี้เสร็จเก่าเสร็จเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้โพโคน่าได้มาอ่า พระธาตุธาตุอิงฮังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะขอโทษขออภัยเนาะที่ว่าผิดพลาดเนาะ โดยมื้อนี้ก็พาอ่า FC พ่อแม่พี่น้องมาจากฝั่งไทยเนาะหนุ่มกาฬสินธุ์หรือว่าหนุ่มร้อยเอ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ โดยมาฮอดจอดถึงแล้วก็สิได้เข้าไปอ่าไหว้พระเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มากับทีมงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานของเราก็คือน้องว่าน้องพลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็พามากันเบิดเบิดสุขุสุคนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตอนนี้ก็กำลังสิเดินเข้าไปในอ่าพระธาตุแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็มาขอพร อ่าที่ให้ อยู่ดีมีแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิขึ้น อ่าปีใหม่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยมาขอพรกันเนาะ โดย
จากจากมันพี่น้อง
วันนี้ก็ทีมงานของพ่อโคน่าและพ่อพี่น้องกับทาง FC เนาะ
ถ้าได้เพิ่งบุญพี่น้อง
FC ก็มีอยู่สี่
แต่ยังได
คนพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ
เกี่ยวทั้งข้าดกเด้อพี่น้องบ่ได้ตกบุญจมจมมาบายจิตใจเย็นเพิ่นว่าก็ย้อนว่าเป็นว่าคนพระราชา
โดย
ของเฮาได้สร้างก่อนี่
วันนี้พ่อโคน่าก็ได้เดินทางมา
เนาะจังจังเชิญ
อ่าถ่ายทำบรรยากาศพ่อพี่น้องเนาะ
แม่เชิญโกมาขอขอกินกาสวรรค์อย่างบ่สบายเนาะ
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ อ่า
เอา
คือน้องพลอยพ่อพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็มีแม่ออกแก้วแสงเนาะบ้านตะบองเพชรบ้านฟ้าเงินบ้านเพชรเนาะนำมาบริจาคหนึ่งแสนกีบเออนะครับเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณในวันนะสุขละ
กำลังถ่าย รูปคู่พ่อพี่น้องเนาะ โดย คู่กับอ่า FC พ่อพี่น้องเนาะ คู่อ่าหนุ่มร้อยเอ็ดกับสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เยอะหน่อยมือเด้อเนาะ
วันนี้ก็ไล่มาถ่าย
นะต่อมาก็มีนางอุไรวันเนาะจันทวงศ์
ทำ
บ้านสบายร้อยห้าสิบพันกีบเออนะครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม แม่นตัวจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า จะได้มาเฮ็ดบุญมื้อนี้
อ่าตอนใดเรามีศรัทธาแต่บ้านซ้ายเราจะบ้านขาวมาต่อเนาะ
มาฮอดวัดฮอด โอ
อันนี้ก็มีแม่ออกเอ่อ
้
สัก สุขสมัยเนาะไสยศิลป์ไสยรินบ้านตะบองเพชรแต่ว่าบริจาคห้าสิบพันกีบเอออ่านะครับไป
กาธาตุอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
กันมาเที่ยวงานมื้อนี้เนาะ
เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณน้องหลายๆเด้อ
โดยมาไทย
เคยมาจักเทื่อละอ้าย
ขอบขอบใจเจ้าศรัทธาได้ขับนำสู้อยู่ดีมีแห้ง
ก็บ่ทันเคยมาจักเทื่ออยู่ อืมแต่ว่าน้องเพิ่นพามาได้มา
อ่าแต่ว่ายังมีอีกท่านใดเรามีจิตศรัทธาอยากมาร่วมสร้างน้ำทำบุญมาในงานนมัสการพระธาตุอิง
มื้อนี้พามาเที่ยวมื้อนี้เนาะ
พามาน้องๆเพิ่นก็ใส่ผ้าถุง
ฮัง ปีนี้เนาะนี่แหละมาเป็นขาวเราเด้ออยากตักบาตรก็ได้เนาะ
โดย ลืมเปลี่ยน
อานา
โอ้ยเนาะ
ผ้าถุงไปพี่น้องกันเนาะ
เขาวัดเขาว่าต้องใส่ผ้าถุง
อืม
โดย
เนาะอ้ายเนาะ
กอง
แม่
ใส่ผ้าถุง
บุญเนาะเอาจากโม่บุญเด้อเออนี่ละ
ก็สิมีเสียงแซวๆแน่ๆเนาะ
แม่นก็
ว่าเราจะ
อ้ายได้ใส่บ่
สิบ่นคนแซ่เพราะมีเสียง
พาวันครูบาอาจารย์อยู่
อ้ายได้ใส่ผ้าถุงบ่
พระเสียงเจ้าพ่อพี่
เออเราจะไป
อ้ายอ้ายก็ใส่อยู่บ่
น้องเอ้ยเนาะ
ปลูกกระพูนอยู่เต็นขาวเนาะ
ติ
ษาเนาะเขา
เลยเลยเอาผู้ชายใส่
บ่
โฮม
บ่ได้
บ่เป็น
คณะกรรมการเพิ่นเนาะ
โอ้ใช่
อ่าว่าหยอกว่าหยอกอ้ายเพิ่น
เอ่อ
โดย
ก็เฮ็ดลูกแน่เนาะ
ยกพระเสียงซี่เสียงบุญวาสนาปีใหม่สิมาฮอดสิหังสิมีสิร่ำสิรวยบ่เนาะ
แต่เฮาก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ
โดย
เออ
ว่าคนกำลังหลั่งไหลเข้ามา
แม่น
อ่าเพิ่นเปิดงานจักโมงจักมื้อก็มื้อใด
เป็นจะได้อ้ายรู้สึกดีบ่
ก็
โอ้ดีดีดีแต่มา
จักมื้อจักมื้อมื้อวันวัน
มา มาทำบุญสบายใจ
มาทำบุญ
บ่ไรก็ยังบ่
เนาะ
เที่ยวเมืองลาวก็ดี
ทันได้ฮู้เนาะ แม่นก็ยังบ่ได้เบิ่งป้าย
โอ้ยกะบุญมีได้เนาะอ้ายเนาะ
บุญมีบุญมีจังไดมาพ้อกันเฮา
เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้มาพ่อมาทำบุญนำกันเนาะ
มียอดเที่ยวเนาะ
มาเที่ยว
มาฮอดพระธาตุอีหังเนาะก็ได้มาทำบุญ
อาใส่ไปใช้สามไปใส่เพิ่นน่ะผู้ผู้ไปใต้เทียนนำก็มี
โดย มา
อาจจะได้อวยพรได้เด้อให้สมหวังอวยพรอย่างอยากไล่อย่างกะอวยพรเอาเนาะ
เนี่ย เออ โดย
อยากได้หยังก็ขอน้ำของท่านโพดนี่แหละเนาะ
ครับ
อ่าสมอยากให้สมหวังกับสาวลาวหยังก็ขอน้ำเพิ่น
เออ ครับ
แม่น
โอ้ยก็คือสิ
มาครั้งนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจ
ถ้าจิตใจเฮาก็สิสงบสุขเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อก็
อ่ะอันนี้
เคยมา
เพิ่
ก็มี
เทื่อ
นอยากพามาเที่ยวก็เลยมานำเพิ่น
แม่ออก
อ๋อโดย
ตันดอกบัตรลงฟังเข้าหาสิบ
มากับพากันไปจุด
ว่าเขาก็ไปไหว้
พันกีบไม่ออก
ไป
จุดธูป
เปลว
เนาะ
กันเลยเนาะไปอวยพร
ดอกละหนึ่งร้อยบาทเออนะครับ ขอบคุณขอบใจนำหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณเจ้าตา
ตอนนี้ก็ทางอ่า
นาง หอนแก้วปัญญาเนาะบ้านนาเราหนึ่งร้อยบาท
มีผู้บ่าว ไทยพ่อแม่พี่น้องเนาะใจเกินร้อยเนาะ
อะไรเด้อ
นี่ก็เข้ามาในวัดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
บ้านหมู่บ่
โอ้เข้ามาก่อนหมู่
ไทย
โดย
ให้บ้านเพิ่น
อืมโดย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  อ่ะ
สัมภากับ
พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทาง
ครอบครัวเป็นป้าตั้งเป็นขาว
ก็คือสิ
คณะกรรมการดีแล้วเนาะ
โอ้ยมาจากหนองคายก็สี่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาจากกาฬสินธุ์นำพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ร้อยเอ็ดคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ นี่ อ่ากะว่าอวยพรอ่าทางพระธาตุอีงามแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อธิษฐานดังๆเด้อเพิ่นยังได้ยิน
เพิ่นก็สิได้อ่ารับประทานอาหารแล้วก็สิได้กลับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ถ้าเพิ่นบ่ได้ยินได้
โดยทางครู อ่ะครูหวานก็ทาง ทุกๆคนก็คือสิรู้จักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางสาวศิลาเนาะพ่อแม่พี่น้องกับอ้ายจำรัดพ่อแม่พี่น้องเนาะ พูนนะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คงสิอวยพรหาแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็
อันนี้ก็มีพ่อแก้ววิไลเนาะแสงสุวรรณเอ่อแสงแสงสุวรรณโนรัตน์บ้านน้ำโดนของลูกชายเพิ่นเนาะ
กับผู้บ่าว
เอ่อบัตรโจโจหนึ่งร้อยบาทกับสิบพันกีบของครอบครัวพ่อแม่เนาะอันนี้นำมาเลยเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณเราไปหลายๆเรียนเก่งๆนะครับเด้อ
จ้า นี่ก็ไปวัด เราไม่ก็ไปบุญเนาะ
ใจมาให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะให้สุขทางกายให้สบายทางใจเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะ บ้านเรา เออแบบวันนี้ เรื่องบ่อยๆเด้อจะกลับบ้านครับ
แต่ว่าแม่
อ่าอันนี้วันที่สำคัญวันเวลาเป็นเช้านะ
พรเนาะ โอ้ยไป
นี่นะมีอยู่ร้อยแปดสิบนะ
อันนี้ก็มีคนเอาเตือนว่าจะยังคุณสวัสดิเขตมาบริจาคเก้าพันกีบของลูกหลานของคนบอกขอขอบคุณขอบคุณเด้อนำของเขาได้ไล่บุญคำบุญสู้ดูดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อ
แผ่นเดียวเหรอ
เขาจะบาทอะแผ่นหนึ่ง
เยอะก็
ฮะ
อ่า
สิบบาท
แปดสิบบาท
เงินไทยนะ
โดย
อ่าแต่ว่ายังมีอีก
แผ่นเดียวบนสองแผ่น
เอาว่าลูก
ไปมาหอแล้วเราก็เดินทางมาทางอีกทางเรามีสัตว์หน้าแต่เงินจะถูกหนาพระราชทานเราจะได้บุญก็ได้เรื่องอะไร
เรามีเงินนอกวัด
บุญใหญ่บาท
อ๋อนี่ถ่ายได้แล้ว
เออ
และนำคุณครูบาอาจารย์ในอยู่ดีมีแห้
ไปเท่าไรเนี่ย
มีศรัทธาอยากมาบริจาคโอโมทนาเนาะ มีงานมาทั้งเป็นของขาวเป็นเอาคนคณะกรรมการ
ใบเดียวนี่ล่ะ
ไปเดียวกันเนาะ
ยางกระบอกกัดตาลาบันเยอะ
คือจำรัด
ชื่อจำรัดทางปลอดภัยเราอยู่ดีมีแห้ง
บ่ได้บ่ไปใหญ่เดียว
กายสบายใจ
เอาไว้เดียวยาเนาะ
ว่านี่ก็เอาเพียงที่มีอยู่
กายสบายใจอายุพันวันเยอะเดินไปเด้อ นะแต่ว่ายังมีอีกท่านหนึ่งเราคงอยู่ไกลอยู่ไกลมาจะไกลแต่เรือเมืองไทยเมืองลาวมีศรัทธาในขณะเด้อ อยากมาโอโมทนาเนาะขอเชิญเด้อเนาะ
เดี๋ยวไปแลกตังค์กันไปแลกตังค์กัน
แสนห้าสิบพัน
หกแสนสี่สิบเด้อ
หกแสนสี่สิบ
โดย
สำนักก็ได้เนาะ
โดยโดย
เอ่อและถูกแล้วก็เด้อเอ่อถูกถูกถูกสร้างเนาะและอยู่เป็นขาว
โดย
แล้วก็มีผู้และถูกคนตัวเต็มขาวกันเนาะ อ่าอยากไปร่วมบุญก็ได้เด้อก็ได้เด้ออยากไปประกอบผูกแขนครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะ เอ่อผู้และ
ต้องมีอยู่แล้วแหละที่ว่าหกแสนสี่เนาะ
บุญใหญ่ เรามีศรัทธาเราบริจาคโอโมทนา
ที่ไปซาว
และมาเป็นคณะกรรมการเด้อ
หายตายมัน นับเอา
ตอนนี้ก็ทางอ้ายจำรัดเพิ่นเนาะ
แค่แต่ว่าเจอผู้นี้อ่า
โดย
เพิ่นมีกระเป๋า
แม่น
ตึงแน่เนาะเพิ่น
โดยโดย
ง่ายเพิ่น
โดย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  อ่ะ
แต่งตัวงาม เป็นคนทางไหนเจ้าน่ะเอ้ย
เซโน
เซโนบ่โดย
มาแต่ทางเดียว
เดี๋ยวหันขยากองมีบัตรโคกไปซื้อตลอด
อ๋อ
ยู
ฉันบอก
ทูบเบอร์นะ
โดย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 
เจ้า
หันเคสโทรศัพท์ตี
อ๋อเจ้าเจ้า
โดยโดย
อย่างสองพันกีบ
เห็นตัวจริงเนาะเห็นตัวจริงก็งามได้เลย
จ้า
โอ้ปอนับเอา
ครบบ่ล่ะ
หกแสนสี่สิบ
ครบแล้วครบแล้ว เอาซื้อจะได้บอกกันเลย
ยาว
ไปบอกมันน้ำกัน
โดย
ร่วมกัน
นางหยัง
นางศิลา
นางศรีรา มาจากประเทศไทยคือกันเนาะ
งานพักกันเริ่ม
ประเทศไทย
เป็นมืดแท้
แม่น
อันนี้ก็มีนะพอออกจำรัดเนาะมาจากประเทศไทยเนาะเศร้าพันกีบนางศรีลาเศร้าพันกีบเอ่อทั้งหมดนี้นะครับเด้อเราขอบอกขอบใจนำมาหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณนักเจ้าศรัทธาเนาะ ให้บุญคำบุญสู้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจอายุปันควันเยินนะมีอายุปันนะสุขะภละมันเยินมันเยินเด้อ ปีใหม่โศกบานลำด้วยเด้อกายสบายใจเดินทางปลอดภัยบ่แล้วฮอดเมืองไทยเนาะอ่ากินบุญและบมวลก็จะเบื่อเนาะอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ทางใส่หนีรูปไปแล้วเนี่ย
สุขกายสบายใจและเป็นขันควันเยินเด้อเด้อ
ใจเนาะ
ใจเนาะ
อีกก็กินใจเนาะ
มาเมื่อนี้กับคุ้มเนาะมื่อนี้เนาะ
โดย
ทำบุญร่วมกันเนาะ
โดย
ทีมงานเท่ากับอิ่มอกอิ่มใจคือกันเนาะ
ดีใจ
ไปทำบุญร่วมกันเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นกำลังสิดา
โดย
โดย
กำลังใจให้เพื่อนเนาะ
ใจให้เนาะ
สมหวัง
สมบัติ
โดย
สมหวังเนาะ คนสมหวังในความฮักเนาะหรือว่าคือบ่ให้ผิดหวังที่ที่ครูผ่านมาซั่นจ้ะ
โดย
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 ก็ขอเป็นผู้สุดท้ายเนาะ
โดย
อันนี้ก็มีนางแสงเพชรคำสวัสดิ์บริจาคที่พันกีบ
โดย
อ่าว่าอายุจักปีก็ว่า จักปีก็ไอ้
อันนี้ก็มีแม่สวัยว่า มณีลาสามพันกีบแล้วก็มีนางแสงสวัสดิ์เนาะชัยภูมิ
แม่
สี่หกสิบสองแล้ว
หกสิบพันกีบเออ
เป็นยังล่ะเนาะไปมา
โดย
ไปเฒ่ากูอีก
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะอายุนี่ก็เป็นแค่เพียงแค่ตัวเลขเนาะ
เป็นเพียงตัวเลขเฮาก็คบหาดูใจมันบ่เกี่ยวกับตัวอายุเนาะ
โดยเข้าใจกันกับพ่อเนาะ
เข้าใจกันเนาะแม่นแม่นบ่น้องสิดา
โดย
ดีใจแห้งบ่มื้อนี้สวัสดี
ดีใจ
คิดว่าสิมีมื้อนี้นะ
อืม
บ่เคยคิดเนาะ
โดย
เคยคิดเลย
บ่เคยคิด
ก็บ่เคยคิดว่าสิมีมื้อนี้บัดนี้ความฝันมันก็เป็นจริงเนาะ
โดย
เข้ามาอ่าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยมื้อนี้เนาะ
โดย
มาขอพรองค์พระโพนได้มื้อนี้นะ
โดย
อย่างก็มีการมีงานอีกแน่เนาะ
โดย
คนก็มาเฮ็ดงานหลายมื้อนี้
โดย
เป็นจังไดเด้อวยพรมันอันน้ำกันคือกันอยู่บ่เนาะฝ่ายหญิงกับฝ่ายชาย
ขอพรแบบใจตรงกันบ่เนาะ
ใจ
ตรงกันบ่เนาะ
ใจตรงกันน่ะ
โดย
โดย
ขอพรสิ่งเดียวเนี่ยเนาะขอให้สมหวังความรักได้เนาะ
โดย
อันนี้ก็มีทางพอเป็นส
มามาใหม่ๆเราต้องคิดแบบนั้นอยู่แล้วแหละ
บ้าน ที่มา
โดย
เป็นตาแขกและกับ
ง่ายก็คือว่ายากมาก
โดย
อาจจะได้ก็เฮาก็ถือว่าให้ทางเราสาว
ได้โอ้ลมกันเนาะ
งานว่า
โดย
เวลาเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ ขอบใจทั้งอ้ายกับน้องสิดาหลายๆเด้อ
โดย
สบาย
สบายดี
สวัสดี
เออ